สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยครับ รอบนี้เรามาขับรถคันนี้อีกครั้งครับ นี่คือ MG โฟร์ Electric ครับ เพียงแต่ว่ารอบที่แล้วเราขับในรุ่น XPOWER ครับ แต่รอบนี้ครับเราจะขับในรุ่น X นะครับ เป็นรุ่นย่อย เรียกว่าเป็นรุ่นรองท็อปของตัวขับหลังนะฮะ และรถคันนี้ครับเป็นรถที่ประกอบภายในประเทศครับแบบ CKD เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฝีมือของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะร้านนี้ตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างเลยครับ ถ้าเพื่อนๆดูรูปร่างหน้าตานะครับของตัว X กับ XPOWER เนี่ยก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เรียกว่าไม่แตกต่างกันเลยดีกว่าฮะอาจจะมีบางจุดนะครับที่เป็นรายละเอียดนะครับที่มีความแตกต่างอยู่เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละอย่างหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันแน่ๆครับก็คือเรื่องของขุมกำลังในการขับขี่นะฮะถ้าเป็นตัว XPOWER ครับเราจะมีมอเตอร์คู่นะฮะทั้งหน้าและหลังแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive นะฮะตัวนั้น สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรครับเพียงแต่ว่าคันนี้ครับเขาจะมีในส่วนของตัวมอเตอร์นะครับแค่ลูกเดียวนะครับนั่นคือตัวลูกที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะตัวนี้เราจะให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับช่องชาร์จของเขาครับมีทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าตัวคันนี้ที่เราจะพูดถึงคือเขาจะมีแบตเตอรี่ที่เป็นตัวจ่ายไฟฟ้าครับเพียงแค่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงครับดังนั้นเนี่ยจะทำให้รถคันนี้ครับสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับตัว XPOWER เขาจะใส่มาเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วครับพร้อมกับล้อแม็กที่เป็นอลลอยใช่ไหมแต่รอบนี้ครับในส่วนของตัวรุ่น X ครับเขาจะใส่มาเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับพร้อมใส่ยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด และล้อแม็กซ์ครับเขาจะไม่ใช่เป็นแบบอลลอยครับนี่คือฝาครอบครับสามารถดึงออกได้ครับข้างในก็จะเป็นลายแบบธรรมดาธรรมดาเลยครับสิ่งต่างต่อมาคือตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นรุ่น XPOWER ครับจะระบุไปเลยว่าเป็นคำว่า XPOWER นะฮะถ้าเป็นรุ่น X ครับเขาจะใส่คำว่า iSmart ครับกับตาสัญลักษณ์ที่บอกว่า Brit ตรงนี้ครับเป็นรถที่มาจากอังกฤษครับแน่นอนฮะด้านหน้านี่เหมือนกันทุกประการเลยครับคุณแยกไม่ออกแน่ๆครับว่าเป็นรุ่นไหนกับรุ่นไหนฮะจะเป็น XPOWER หรือเป็นรุ่น X คุณแยกไม่ออกแน่นอนครับ ดูเอาตามนี้เลยฮะ นอกจากตัวล้อ Max แล้วนะครับคุณก็ดูไม่ออกหรอกครับว่านี่คือ XPOWER หรือว่ารุ่น X นะฮะก็สังเกตง่ายๆที่ล้อแล้วกันครับ ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมว่ารถคันนี้มีรูปแบบช่วงล่างด้านหน้าในข้างหลังเป็นยังไงย้อนไปดูตัวคลิปเก่าครับตัวนั้นจะดูรายละเอียดไว้ครบแล้วฮะส่วนของด้านหลังนะคุณก็แยกไม่ออกหรอกครับว่าครั้งนี้จะเป็นรุ่น X หรือว่า XPOWER ครับนอกจากแบบตรงนี้ครับถ้าคุณปิดตรงนี้ไปปั๊บเนี่ยคุณก็จะเหมือนกันทุกประการนะมีปีก Aero Wing ตรงนี้เหมือนกันครับมีปัดน้ำฝนตรงนี้เหมือนกันมีตรงนี้เหมือนกันมีตัดด้านล่างเหมือนกันแล้วก็ประตูท้ายแบบปกติเหมือนกันฮะขนาดก็เท่ากันด้วยครับ นี่ เท่ากันเป๊ะฮะ และนี่ครับคือสิ่งที่ต่างกันชัดเจนครับก็คือในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอของรุ่น XPOWER เขาเขาแค่ สิบ นิ้วนะฮะแต่ว่าที่เป็นรุ่น X เรียกว่ารุ่นขับเคลื่อนล้อหลังครับเขาจะใส่มาเป็นแบบ สิบสอง นิ้วทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็เวอร์ชันของตัว ซอฟต์แวร์ก็ค่อนข้างทันสมัยกว่าด้วยครับ จากการใช้งานนะฮะมันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ หน้าจอแรกก็จะเป็น home แบบนี้เลยนะฮะจะปัดแบบคราวที่แล้วไม่ได้ ถ้าเกิดเราจะไปดูเมนูย่อยต้องกดตรงนี้ใช่ไหมฮะ โอ้โห แอปเนี่ยเยอะแยะมากมายครับ การควบคุมทุกอย่างอยู่ในนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์นะฮะ อย่างนี้นะครับ เปิดมาแล้วจะเหมือนแอปแล้วจะมีแบบนี้ครับ รองรับการทำงานแบบ auto นะ แล้วก็แบ่งโซนซ้ายขวาไม่ได้ เราสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะตั้งค่าอย่างอื่นได้มากมายครับ เช่นมาดูตัวที่เป็นข้อมูลการใช้พลังงานครับ ว่าไฟฟ้าตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่แล้ว มีจำนวนเหลือเท่าไหร่ครับ จ่ายเป็นแบบ วี ทู แอล ก็ได้นะครับ สถิติที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะฮะ แล้วก็สถานีชาร์จที่เราจะค้นหาได้เนี่ยคือที่ไหนบ้างครับ ซึ่งตัวนี้แน่นอนครับเขาจะมีซิมอยู่ข้างในนี้แล้วสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ เวลาค้นหาเขาก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับ มี map ให้นะครับภายในตัวของหน้าจอเอง แต่ว่าเราสามารถใช้งาน Google Map ผ่านทาง Apple CarPlay กับ Android Auto ได้ด้วยเช่นกันนะ อย่างอื่นก็สามารถทำได้อีกให้เยอะแยะมากมายครับ ตั้งค่าของตัวรถนะฮะ อย่างนี้เลยตั้งค่ารถยนต์ปั๊บเนี่ย เข้ามาปั๊บเราตั้งค่าได้มากมายครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ครับ มีทั้งแบบประหยัดนะครับ ปกติสปอร์ตหิมะ แล้วก็ตั้งค่าเองนะฮะ การคืนพลังงานหรือว่า KERS นั่นเองครับ ก็ตั้งได้ ก็ตั้งได้สามโหมดสี่โหมดนะครับคือแบบต่ำปานกลางสูง และแบบแปรผันหมายความว่ามันจะจัดการพลังงานให้แบบ อัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดไฟเราเหลือน้อยแล้วก็ใช้โหมดแบบประหยัดพลังงานก็ได้ครับ ความปลอดภัยนะครับสามารถป้องกันได้นะครับนี่คือระบบการเอ่ออันนี้ออโต้โฮนะฮะพูดง่ายๆนะฮะอันนี้ปุ่มที่สามารถจะดับเครื่องได้ เพราะว่ารถคันนี้จะไม่มีปุ่มสตาร์ทครับคือนั่งแล้วเหยียบเบรกสามารถออกตัวได้ทันทีนะฮะถุงลมผู้โดยสารนะครับถุงแล้วก็ปลดล็อกเกียร์ว่างเวลาจอดก็ทำได้ครับพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการแค่ตั้งค่าตัวปุ่ม Favorite ตรงนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราตั้งค่าด้านนี้ครับให้เป็นโหมดนะฮะโหมดการขับขี่นะซึ่งเรากดปั๊บเนี่ยตัวโหมดจะเปลี่ยนไปนะฮะเห็นด้านล่างนี้ไหมฮะนี่มันจะเปลี่ยนไปเนาะเห็นไหม ก็ตามโหมดที่ตั้งค่าเอาไว้นะครับ ส่วนด้านขวาครับรอบนี้ครับผมเปลี่ยนให้มันเป็นการตั้งค่าแอร์ผมกดปั๊บเนี่ยมันจะมีเมนูนี้ขึ้นมาใช่ไหมผมก็สามารถเลื่อนนะฮะ ตัวนี้นี่ปุ่มตรงนี้นะฮะนี่ แล้วก็ให้มัน เพิ่มแรงลมหรือว่าลดแรงลมนะครับ เพิ่มอุณหภูมิหรือลดอุณหภูมิได้ หรือกดตรงกลางครับให้มันเป็นออโต้ก็ยังได้นะครับ นี่ทำได้หมดเลยนี่ผมก็เอาเป็นว่าผมเบาเสียงมันไว้ก่อนนะ จะได้คุยกันรู้เรื่องนะอ่าเวลาออกครับก็กดปุ่มนี้อีกครั้งนะฮะออกจากหน้าจอตรงนี้ก็เข้ามาตั้งค่าอื่นๆได้อีกครับ ระบบไฟในรถนะครับ ก็จะมีไฟส่องเข้าบ้านหรือว่า follow me home นะครับ welcome light ครับเวลากดปลดล็อกมันจะมีไฟไว้ให้นะฮะควบคุมไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ ก็คือตัวระบบที่ เปิดปิดอัตโนมัตินะฮะ ค้นหารถนะครับก็จะเป็นเนี่ยจะเปิดเวลาเรากดบนรีโมทนะฮะมันจะเฉพาะไฟส่องหรือว่าเอาเสียงด้วยนะครับการล็อกประตูอะไรพวกนี้นะครับกระจกมองข้างจะให้พับอัตโนมัติหรือไม่นะครับระบบตัวช่วยการขับขี่มีอะไรบ้างนะครับก็คือตัวนี้เปิดปิดระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะตัวนี้แจ้งเตือนความเร็วนะฮะการแจ้งเตือนความเร็วเกินนะครับเอาเป็นว่าไปดูละเอียดแล้วกันนะอันนี้เป็นตัวควบคุมรถที่อยู่ในเลนครับตัวนี้นะครับตัว ป้องกันการชนด้านหน้ากับด้านหลังนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวการเตือนคนขับไม่มั่นคงหมายความว่าถ้าเขาแท็กได้ว่าเราขับรถแบบเริ่มส่ายไปส่ายมาหรือว่าพวงมาลัยเริ่มไม่อยู่กับที่มันจะเตือนเราว่าเราควรพักผ่อนได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับระบบช่วยเหลือนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ Blind Spot นะครับตัวป้องกันตัวเตือนการเปิดประตูนะครับถ้าเกิดมีรถมาด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยครับตัวช่วยเมื่อเปลี่ยนเลนนะครับแล้วก็ตัวเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนคันหลังขณะขับขี่หมายความว่าจะมีตัวไฟกระพริบกระพริบมาจากด้านหลังถ้าเกิดแบบมีเสี่ยงในเรื่องของการชนจากด้านหลังอะไรประมาณนี้นะครับระบบเตือนขณะถอยหลัง rear cross traffic alert เขาก็มีให้ด้วยเหมือนกันก็ถือว่า ครบครันมากๆนะฮะส่วนตั้งค่าอื่นๆก็มากมายครับและที่สำคัญเขาก็จะมีนี่แอป JOOX ฮะชอบมากฮะมีซิมให้เราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยสามารถฟังเพลงโดยใช้อินเทอร์เน็ตบนรถได้เลยนี่คือหน้าจอขนาดกะสิบสองนิ้วครับใหญ่อลังการผมชอบเวลาเปิด map มากฮะ เวลาเปิด map ผ่านทาง Apple CarPlay มากเพราะว่ามันเต็มจอแบบนี้เลยแหมมันดูชัดเจนมากๆครับแต่สิ่งที่เสียอย่างก็คือเรื่องของกล้องครับกล้องมองพวกมองรอบคันเนี่ยครับพอเปิดให้ดูเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันไม่ค่อยชัดเลยเสียดายมากๆหน้าจอใหญ่แล้วแต่น่าจะได้หน้าจอแบบชัดๆสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับถ้าเป็นรุ่น XPOWER ครับตัวที่เป็น แป้นเบรกกับแป้นคันเร่งครับเขาจะเป็นแบบสแตนเลสด้วยนะเขาจะใส่แบบซิ่งมาเลยแต่ว่ารอบนี้เขาใส่แบบธรรมดามาให้นะครับแบบนี้เลย เบาะของตัวรถนะฮะถ้าเป็นรุ่น X แล้วเขาจะใส่เป็นหนังแล้วก็ผสม Alcantara ใช่ไหมฮะแต่ว่ารอบนี้เขาใส่มาเป็นเบาะตรงกลางที่เป็นผ้าครับแล้วก็ตรงขอบครับเขาจะใส่เป็นหนังสังเคราะห์ครับแต่ผมชอบตรงที่เขาตัดสีส้มตรงนี้ครับแล้วก็มีแดนเดินด้ายสีส้มแบบนี้ด้วยครับแต่ว่าการปรับระดับครับตัวของเบาะฝั่งนี้ครับปรับระดับด้วยไฟฟ้าหกทิศทางเช่นเดียวกันและฝั่งนู้นเป็นแบบปรับมือด้วยเช่นกันครับส่วนอีกสองจุดนะฮะที่แตกต่างกันก็คือตัวหน้าจอครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะฮะแต่ของรุ่น XPOWER เขาจะไม่รองรับแบบไร้สายครับอย่างที่บอกไปหน้าจอเป็นของรุ่นเก่าก็ยังไม่รองรับการไร้สายครับนี่หน้าจอรุ่นใหม่ทันสมัยกว่าครับอีกจุดหนึ่งครับที่แตกต่างกันก็คือตัว One Pedal ครับ XPOWER เขาจะมี One Pedal นะครับใช้คันเร่งอย่างเดียวได้โดยที่ระบบจะเบรกให้อัตโนมัติแต่คันนี้จะไม่มีครับรุ่นที่เป็นขับหลังทั้งหมดจะไม่มีครับสำหรับส่วนอื่นๆครับก็จะเหมือนกับตัวที่เป็น XPOWER ทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับช่วงล่างเป็นแบบไหนภาพลักษณ์เป็นยังไงตัวนี้เนี่ยถ้าใครสนใจ อยากจะเห็นแบบเต็มๆได้รายละเอียดแบบนั้นเนี่ยสามารถย้อนคลิปกลับไปดู ตอนที่เรารีวิวในส่วนของรุ่น XPOWER ได้เลยนะฮะ รอบนี้เราไปขับกันดีกว่าครับ ว่าดูว่าความแตกต่างระหว่าง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และก็เป็นระบบขับหลังอย่างเดียวเนี่ยจะแตกต่างกันขนาดไหนตามไปดูกันเลยครับ เอาละครับผมมานั่งขับอยู่บน เอ็ม จี โฟร์ Electric นะฮะในรุ่น X เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากรอบก่อนนะครับ เราไปลุยในรุ่น XPOWER มาก่อนแล้วนะฮะรอบนี้ครับเราจะมาลองขับรุ่นรองท็อปของตัวขับเคลื่อนล้อหลังดีกว่านะครับ รุ่นที่แล้วเนี่ยเราเป็นอันนั้นคือตัว top line-up นะครับของทั้งหมดเลย และตัวนั้นเป็นรุ่นเดียวนะครับที่เป็นรุ่น All Wheel Drive นะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะจะเป็นรุ่น X นะครับเป็นรุ่นรองมาจากรุ่น V อีกทีหนึ่งนะครับ รุ่นนั้นเนี่ยเขาจะ เรียกว่าเป็นรองท็อปของ line-up ทั้งหมดเลย แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปของตัวขับสองอ่าถ้าภาพลักษณ์ทั่วไปครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจะมีหลักๆนะครับ ก็คือเรื่องของ ระบบขับเคลื่อนนะครับที่เป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อและแบบสี่ล้อ คันนี้เป็นแบบสองล้อนะครับขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ มีมอเตอร์เดี่ยวนะครับ รอบก่อนเป็นมอเตอร์คู่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรครับ คันนี้ครับมอเตอร์เดี่ยวก็ต้องกำลังน้อยลงต่ำกว่าครึ่งนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยจะมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถามว่าพอไหมสำหรับรถไซส์นี้มันมันพออยู่แล้วแหละ มันพอแบบเหลือเฟือด้วย เพราะว่ารถไซส์แฮชแบ็กมันไม่ได้ใหญ่มากของคันนี้ครับ มันก็ตันกว่าๆนะ แต่ว่าด้วยแรงถีบขนาดระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ย มันก็สนุกพอตัวนะครับ อ่ะโอเค ในรุ่น XPOWER มันอาจจะ ขับแบบสนุกมากๆนะครับ เพราะว่า โอ้โห แรงขนาดนั้นครับ เวลา test ศูนย์ถึงร้อยระดับ สาม วิกว่านี่มัน มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ มันก็ต้องสนุกกว่าเยอะๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่า มันจะมีผลเรื่องของการเวลาเข้าโค้งครับ ระบบขับหลังกับระบบขับเคลื่อน all wheel drive แบบ full time เนี่ย ต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับ เวลาเข้าโค้งเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าคันนี้จะเข้ามั่นใจสู้คันนู้นไม่ได้นะฮะเนื่องจากว่าอะไรนะฮะเนื่องจากเวลาเลี้ยวนะครับ ถ้าขับเคลื่อนสี่ล้อเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยข้างหน้าเข้าไปเนี่ยรถมันก็จะเลี้ยวตาม เพราะว่ามันมีแรงหมุนจากตรงนั้นใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าตัวนี้มันถูกดันจากด้านหลัง พอถูกดันจากด้านหลังเนี่ยเวลาเขาโค้งแรงๆครับผมลองเข้าโค้งแบบแรงๆนะฮะสิ่งที่พอจะรู้สึกได้ก็คือมันมีแรงผลักมาแล้วทำให้ล้อหน้าครับมันมีอาการดื้อกว่า รุ่นขับสี่เล็กน้อยนะครับ เวลาเข้าโค้งแรงๆย้ำนะครับ เข้าโค้งแรงๆเนี่ย ผมจะรู้สึกได้ว่าน่าจะไม่ได้ไปตามใจเราสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณขับแบบปุถุชนทั่วไปครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าชอบซิ่งนะครับ ซิ่งมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าโค้งในคันนี้ก็อาจจะต้องแบบเบาๆหน่อยนะครับ รวมถึงตัวยางนะครับที่ เป็นไซส์ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ คัน คันก่อนนี่เป็น สิบแปด นิ้ว คันนี้เป็น สิบเจ็ด นิ้วครับ มันก็อาจจะมีอาการที่แบบ น่ามันไม่ มันมั่นคงสู้ตัว สิบแปด นิ้วไม่ค่อยได้ นะครับ ไม่ได้นะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้ ถามต่อว่าพอไหม เอ้ย มันก็พอ <laughs> มันก็พอแหละ ยังไงมันก็พอนะครับ เพราะคุณขับปกติทั่วๆไปอ่ะ มันพออยู่แล้ว แต่สิ่งที่คันนี้มันได้เพิ่มเติมมาคือความอะไรครับ คือความนุ่มนวลนะฮะ มันจะไม่ปึงปังเหมือนต้นตัว XPOWER นะ XPOWER จะ สิบแปด นิ้วยางเขาจะบางกว่านิดนึงนะฮะ แต่ว่าพอจะรู้สึกได้ว่า เฮ้ย คันนู้นมันปึงปังกว่า แต่ว่าคันนี้มันจะให้ความนุ่มนวลขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ถามว่ายังขับสนุกอยู่ไหม เฮ้ย มันยังขับสนุกอยู่นะ ย้ำอีกทีนะครับ ยังเป็นรถที่ขับสนุกอยู่ แล้วก็พอดีกับรถกับคันนี้อยู่แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า คุณก็เวลาคุณอัดเต็มที่มันก็ โอ้โห มาเต็มอยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหม อ่า อันนี้เป็นเรื่องของสมรรถนะเนาะ เรื่องล้อก็มีผล เรื่องมอเตอร์แน่นอนครับ เรื่องระบบขับเคลื่อน สี่ล้อกับกับสองล้อ ก็มีผลแน่นอนครับ แต่คันนี้มันดี มีดีกว่าอะไร มีดีกว่าเรื่องหน้าจอ นี่ เรื่องหน้าจอเนี่ย สิบสอง นิ้วนะครับ กับอันนู้นเนี่ย สิบ นิ้ว แล้วตัวซอฟต์แวร์เนี่ยดูได้เลยว่าคันนี้ครับ ค่อนข้างจะทันสมัยกว่า มันเหมือนกับการเปิดใช้แอปนะครับ ทุกๆอัน เป็นเหมือนการเปิดใช้แอปหมดเลย เช่นเปิดวิทยุ เปิดมาเนี่ย สมมติผมเปิดวิทยุเงี้ย มันจะมีคำว่าเงี้ย MG Radio แสดงว่ามันเหมือนเปิดแอปขึ้นมา เนี่ย ทุกอย่างเป็นแอปหมด แล้วก็มันมีแอปค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าคันนู้นเยอะเลย และหน้าจอเต็มตาขนาดใหญ่นะครับ มี Apple CarPlay Android Auto มันเชื่อมแบบไร้สายได้ด้วยนะ Apple CarPlay Android Auto ในรุ่น XPOWER หน้าจอ สิบ นิ้วเป็นหน้าจอเก่านะ แถมยังไม่สามารถเชื่อมต่อแบบ ไร้สายได้ด้วย แต่คันนี้ไร้สายได้ อ่ะทันสมัยกว่าแล้วใช่ไหมเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วใช่ไหม คันนี้ดีกว่าอีกยังไง นี่คือรถ ในรูปแบบ CKD ประกอบในประเทศ เรียบร้อยแล้ว เป็นรถที่ไม่ใช่การนำเข้าจากประเทศจีน เป็นรถที่ประกอบนะครับในโรงงานประเทศไทย งานประกอบผมสำรวจดูรอบๆแล้วเนี่ย เอ้ย มันก็ดีเลยนะครับ ผมเชื่อฝีมือโรงงานในประเทศไทยนะว่าฝีมือเราเนี่ยไม่แพ้ใคร ดูงานก็ละเอียดดี แทบจะไม่มีจุดที่แบบตำหนิตรงไหนได้เลยนะครับ ก็งานประกอบทั่วไปก็โอเค นี่คือผลผลิตนะครับ ในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้นะครับ เข้ามาที่ พี่น้องประเทศไทยได้เลย อย่างอื่นทั่วๆไปผมว่าคล้ายๆกันหมดนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ผมรู้สึกว่าเวลาขับเร็วๆแล้วเบาไปนิดนึงนะฮะ ถ้าใส่โหมดสปอร์ตก็ถึงแม้มันจะหนักขึ้นมาแต่ว่าผมก็ว่ายังเบาไปอีกนิดนึงนะเวลาขับเร็วๆ แต่ว่าถ้าขับในเมืองเงี้ย เฮ้ยสบายหมุนเนี่ยโอ้โหสบายเลยนะฮะ เวลาจงเวลาจอดอะไรเงี้ยพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าปรับขึ้นได้ขึ้นลงเข้าออกได้ สบายๆนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะที่เรา ลืมพูดไปรอบที่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการเก็บเสียงผมว่าสองคันนี้ใกล้เคียงกัน นั่นคือ เสียงจากกระจกอะไรพวกนี้แทบไม่มีเลย เก็บดีมากแต่เสียงจากพื้นนะครับ จะขึ้นมาค่อนข้างเยอะกว่านะครับ เสียงจากพื้นเนี่ยเวลาวิ่งเร็วๆแล้วพื้นถนนแบบ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เนี่ยเสียงมันจะขึ้นจากพื้นค่อนข้างเยอะ ขนาดได้เปรียบในเรื่องของไม่มีเสียงเครื่องยนต์แล้วเนี่ย แต่ก็ยังมีเสียงล้อขึ้นมาอยู่ ส่วนอื่นครับก็ ผมว่าเหมือนกันหมดแหละ รูปแบบการใช้งาน ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับ ถ้านอกเหนือจากส่วนตรงนี้ไป เพราะว่า รุ่น X กับรุ่นที่เป็น XPOWER เนี่ย หลักใหญ่แล้วคือเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าล้อนะครับ แล้วก็หน้าจออะไรพวกนี้มากกว่า ส่วนเรื่องรายละเอียดย่อยๆ มันก็พวก ระบบคันนี้ไม่มี One Pedal ตัว XPOWER มี One Pedal นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ เล็กๆน้อยๆครับ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย ก็มีดีมีอะไรต่างกันไปทีนี้ คุณจะเลือกรุ่นไหนเนี่ยก็ผมต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบ ความเร็วนะครับ ความแรง แล้วก็ไม่ได้สนเรื่องของความแบบสะดวกสบายสักเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย XPOWER ตอบโจทย์คุณมากๆนะครับ นั่นมันคือแรงจริงๆ ขับดีจริงๆ เกาะถนนจริงๆนะครับ ดีแล้วก็ตัว Max ผมผมชอบตัวอันนั้นมากกว่า ผมไม่ชอบไอ้ที่มันเป็นฝาปิดแบบนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวย ถ้าผมซื้อมาผมคงเอามาเปลี่ยนแหละ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมัน ไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้น ผมก็ขับแบบทั่วๆไปไปทำงาน คืออยากได้ความแรงบ้างบางจังหวะแบบ อยากจะรีบๆก็แรงได้บ้างอะไรเงี้ย เฮ้ยคันนี้ก็ตอบโจทย์นะ เพราะอะไรใจถูกลงได้ความนุ่มนวลขับสบายมากกว่า ก็ต้องเลือกคันนี้ถามว่าคันนี้ขับสนุกไหมก็อย่างที่ย้ำอีกรอบนะครับ ก็ยังขับสนุกอยู่นะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นข้อแตกต่างนะครับ เรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจะมีความจุนะครับสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะทำให้รถคันนี้เนี่ยวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรจากการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ในขณะที่ XPOWER นะครับจะมี แบตเตอรี่นะครับกำลังความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแล้ววิ่งนะครับได้ระยะทางที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรจากการชาร์จหนึ่งครั้งถ้าถามว่าคันนี้พอเพียงไหมส่วนตัวนะ ผมต้องชาร์จ วันเว้นวันน่ะ ผมว่าเออแบตมันอาจจะน้อยไปหน่อยจริงๆอะสี่สิบเก้ากิโลวัตต์ชั่วโมงอะ ถ้าผมอยากได้จริงๆอะผมถ้าหกสิบสี่ แต่ความแรงเท่านี้ครับนั่นคือตัว V นั่นเองนะครับจะวิ่งได้ห้าร้อยกว่ากิโลเมตรเฮ้ยซึ่งอันนั้นนะผมว่าวิ่งจริงนะก็อาจจะได้สักสี่ร้อยกว่าๆผมก็โอเคนะครับแต่คันนี้พอมันวิ่งจริงแล้วเนี่ยมันได้ประมาณสามร้อยนิดๆนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอะผมอะเป็นคนใช้รถในกรุงเทพเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยวันหนึ่งก็ร้อยกว่าโลสามวันไม่พอส่วนตัวนะสามวันไม่พอมันจะต้องชาร์จวันเว้นวันอ่ะอ่ะอย่าง XPOWER ยังคาบเกี่ยวนะ ผมยังใช้พอใช้ได้สามวันคือใช้วัน เว้นสองวันพอได้อยู่นะแต่คันนี้ไม่ไม่น่าจะพอสำหรับผมนะ แต่ถ้าเป็นรุ่น V นะครับที่เป็นแบตเตอรี่หกสิบสี่แต่มีกำลังแรงม้าเท่านี้นะแล้ววิ่งได้ห้าร้อยสี่สิบนะ เอ้ยอันนั้นก็ตอบโจทย์ของผมมากกว่าลองเลือกดูแล้วกันครับว่าแบบไหนครับที่ มันเหมาะกับของคุณมากที่สุดคุณก็เลือกแบบนั้นไปได้เลยครับ นะครับเรามาทดสอบศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่าครับเรามาดูกันว่า เอ็ม จี โฟร์ Electric นะครับในรุ่น X นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนล้อหลังครับ Single Motor หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จะทำได้กี่วินาทีนะแล้วก็ผมก็ใช้แอปเหมือนเดิมนะครับ iBolit นะฮะบน iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ อ่ะมาดูกันนะ ผมก็จะเปิดโหมดสปอร์ตเนาะ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้ ร้อยครับ แปดจุดสามแปด แปดจุดสามแปด นะครับ มารอบที่สองเนาะอ่าศูนย์แล้วนะ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เกิดแล้วนะฮะ เจ็ดจุดสามศูนย์ เจ็ดจุดสามศูนย์ ทำไมสองครั้งมันต่างกันขนาดนี้ นะอีกรอบหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ไปครับ กดเต็มเท้านะ โหมดสปอร์ตนะครับ power เต็มร้อย เรียบร้อยครับ เจ็ดจุดแปดเก้า อ่า ผมบอกแล้วว่า เอ็ม จี โฟร์ ครับ ในรุ่น Single Motor นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ย ขับสนุกไม่แพ้ใครนะครับ ศูนย์ถึงร้อยใน เจ็ดแปด วิเนี่ยผมว่า work เลย work เลย ใช้ได้เลยนะครับ ก็ ขับสนุกได้นะครับ คือยิ่งชีวิตในเมืองอ่ะ คุณจะเอา อัตราเร่งอะไรไปเร็วกว่านี้อ่ะว่า สามจุดแปด สามจุดเก้า สี่จุดศูนย์ นี่มันก็ ก็เร็วเกินไปสักหน่อยหรือเปล่านะ ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณจะชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูครับ ว่าคุณอยากจะได้แบบแค่พอดีพอดีแบบล้นไปนิดๆนะฮะ หรือว่าจะเอาแบบโหล้นเยอะๆ แต่ว่าขับดี นิ่งๆ เข้าโค้งดี หรือว่าจะแบบนี้เอาแค่พอใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วแบบ ไม่อายใครอ่ะแข่งกับใครก็ได้นะครับ ใครจะมาสวนก็ก็พอสู้ได้อะไรประมาณนี้เนาะใน ในเมืองทั่วๆไปเนี่ยก็ ลองเลือกดูครับ พิจารณาดูว่าแบบไหนมันเหมาะกับคุณมากกว่ากันครับ เรามาดูผลงานการขับขี่เรารอบนี้ดีกว่าครับ นี่ผมขับมาแล้วนะฮะ สองร้อยสี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรนะฮะ ขับไป สิบ กว่าชั่วโมงนะเกือบสิบ เกือบเกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมง ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ใกล้เคียงกับที่เราขับ XPOWER คราวที่แล้วนะฮะ ถ้ากำลังไฟตามหน้าจอเนี่ยก็ใช้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ ตอนนี้ผมมาออกมาตั้งศูนย์ครับ เซตศูนย์ไว้ตั้งแต่ตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ใช้ไป เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ หารกันออกมาแล้วครับ อยู่ที่ สามจุดสองเก้า โดยประมาณนะครับ สามจุดสองเก้า คูณร้อยครับ ก็ได้ สามร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะฮะ ถ้าเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ ตีต่างนะครับ เอาง่ายๆว่าเต็มถังครับ ชาร์จไฟเต็มถัง สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะ ในรูปแบบที่ผมใช้งานนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ เอ็ม จี โฟร์ Electric ในรุ่นย่อย X นะครับ ที่เป็นรุ่น CKD นะครับ ผลิตในประเทศคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ นี่คือค่าตัวของรถคันนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ครบเครื่องนะครับ ขับได้สนุกเลยนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ แล้วก็มีกำลังที่ดีเลยครับ เหมาะสมกับตัวรถที่เป็นไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ขับคล่องตัวสำหรับในเมืองมากๆครับ เพียงแต่ว่า ถ้าส่วนตัวผมผมว่าระยะทางมันได้น้อยไปนิดนึงครับ คือถ้าคุณใช้เฉพาะในเมืองก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าถ้าเลือกได้สามารถอัปเกรดขึ้นไปได้นะครับ ผมก็อยากแนะนำให้ขยับขึ้นไปครับ เพิ่มอีก แปดหมื่น บาทครับ เป็นรุ่น V ก็ได้นะ รุ่น V เนี่ยจะได้แบตเตอรี่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ทำให้รถคันนี้สามารถวิ่งได้จริงอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ ขับจริงก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าๆ ผมว่าก็น่าจะคุ้มค่ามากขึ้นอีกเยอะเลยฮะ ออกไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องคิดมากครับ แต่ที่สำคัญครับ ถ้าคุณสนใจรถคันนี้จริงๆครับ อย่าเชื่อผมทุกอย่างนะครับ ทางให้ดีที่สุดครับ คุณควรไปที่โชว์รูมของทาง MG นะครับ ไปที่ไหนก็ได้ครับ ทั่วประเทศเลยครับ ไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมลองขับด้วยเด็ดขาดครับ เพราะคุณจะได้รู้เลยครับว่ารถคันนี้มันเหมาะสมกับคุณจริงๆหรือไม่ แล้วมันคุ้มค่าราคากับเงินที่คุณจ่ายไปหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิวของเราในรอบนี้ฮะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญครับถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบนี้นะครับการพาชมรอบคันรถใหม่ฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนออยู่ตลอดเวลาครับก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปกันใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ